สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบเพาะกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องสิพามาแกะปฏิทินเงินล้านหลวงปู่สวงครับผมงวดที่แล้วขอโทษหลายๆนะครับเด้อบ่าวหน่องแกะลึกไปหน่อยมี เอฟ ซี ทักทักมาบอกว่าบ่าวหน่องแกะเลขหลวงปู่ลึกโพดเลขมันก็เลยบ่เข้าแต่หลายคนแกะได้ศูนย์สามครับศูนย์สามก็บ่เป็นหยังครับบ่าวหน่องก็ขอโทษหลายๆครับบ่าวหน่องอาจจะมองลึกไปหน่อยแต่ว่าของบ่าวหน่องนั้นแกได้ศูนย์สี่กับศูนย์สองหลายเนาะสองศูนย์สี่แต่ว่า เอฟ ซี หลายคนเพิ่นทักมาเพิ่นบอกว่าบ่าวหน่องแกลึกโพดแกได้ศูนย์สามเพิ่นว่าจังซี่นะศูนย์สี่สามบ่เพิ่นแกะจังได๋ก็งวดนี้บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะเอากันใหม่ครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคได้ดวงหลวงปู่สวงเพิ่นให้โชคตลอดครับให้โชคตลอดแต่สำหรับบ่าวหน่องเนาะเว้าตรงๆครับสำหรับบ่าวหน่องกับหลวงปู่สวงนี่บ่าวหน่องอาจจะบ่ทันได้โชคในเรื่องการเสี่ยงโชคแต่ได้โชคทางอื่นครับได้โชคทางอื่นทางอื่นหมายถึงหยังเรื่องงานเรื่องงานเรื่องเฮ็ดอิหยังให้มันสำเร็จอันนี้บ่าวหน่องจะได้รับบ่อยที่สุดกับหลวงปู่สวงสมมุติบ่าวหน่องสิเฮ็ดหยังจักอย่างนี่บ่าวหน่องขอปู่ครับขอปู่ปู่มันก็ให้ก็ประสบความสำเร็จแต่ว่าเรื่องโชคลาภนี่บ่าวหน่องซื้อเองยังบ่ทันออกยังบ่ทันถือแต่ว่าบอกคนอื่นน่ะบอกถูกครับที่เป็นแบบนี้ครับบ่าวหน่องก็เลยคิดว่าขอโชคใหญ่เธอเดียวกับหลวงปู่ขอโชคใหญ่เธอเดียวกับหลวงปู่แล้วบ่าวหน่องคิดบ่าวหน่องเว้าเด้คิดในใจเลยคิดให้ปู่ได้ยินเลยว่าถ้าบ่าวหน่องได้โชคใหญ่ของวดเดียวโชคใหญ่เด้รางวัลใหญ่ๆบ่าวหน่องสิบอกเลขคนอย่างเดียวครับบ่าวหน่องสิเซาซื้อแต่ก็ยังบ่ทันได้ครับแต่ก็ยังบ่ทันได้ของวดเดียวพอโชคใหญ่และบ่าวหน่องสิบอกคนอย่างเดียวเพราะว่าสังเกตเบิ่งบ่าวหน่องบอกคนสิถือเลขหลายกว่าแต่คันซื้อเองสิบ่ค่อยถือ <laughs> แต่กันคนเฮามันก็หวังเนาะหวังอยากได้เนาะครับเนาะเพราะว่า เพราะว่าบ่าวหน่องก็ อยากอยากมีโชคอยากถูกหวยคือกันแม่นบ่ครับผู้ใดก็อยากถือคนเฮ็ดช่องก็อยากถือหวยคือกัน แต่ขอเธอเดียวครับ รางวัลใหญ่ อ่ะเว้าหลายก็สิว่าบ่าวหน่องมาจ่มอีหยังให้ฟังอีก งวดนี้ครับ เลขหลวงปู่แปลบ่ยากเลยเหลียวเห็นปุ๊บ กระดาษโจทย์เลย บ่าวหน่องก็สิขึ้นตัวเลขให้คือเก่า บ่าวหน่องแนมเห็นชัดๆเลยผู้ใดก็แนมเห็นล่ะเอาผู้ใดก็แนมเห็นชัดๆคือกันล่ะครับผม สี่หกห้า สี่หกห้าครับ ตัวเดียวเม็ดเดียวสี่หกห้าไผสิแปลเป็นจังได ก็บ่ว่ากันไผสิแนมเลือกกว่านี้ ก็บ่เป็นหยังแต่บ่าวหน่องก็แปลแปลเลขกราฟไว้นำอยู่สี่หกห้า สี่เก้าห้า สองหางครับ ลองครับแตกสองตัวนำเด้อครับเด้ออย่าลืมแตกสองตัวครับ อย่าซื้อเอาแต่สามตัวอย่างเดียวเด้แตกสองตัวไว้นำแน่ เพื่อครับเพื่อมันมาลาง แล้วก็ เพื่อมาตรงกับเลขบน ลองมึงครับลองพิจารณามึงเด้อสี่หกห้า สี่เก้าห้าเลขปฏิทินเงินล้านหลวงปู่สวงครับ อริยสงฆ์ที่บ่าวหน่องให้ความเคารพแบบสนิทใจ บ่แม่นแต่บ่าวหน่องครับ คนทั่วประเทศทั่วโลกครับ นับถือหลวงปู่ เหรียญหลวงปู่เชื่อบ่ครับ เหรียญหลวงปู่สวงนี่ บ่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่า มีคนหลายคนครับที่ไปที่บูชา เอาไปเมืองนอกครับ แทบ แทบแทบไอ้พระเก่าๆของหลวงปู่น่ะ พระพระเก่าๆพระเหรียญหลวงปู่ที่ท่านหลวงปู่น่ะ แทบจะบ่มีแล้วครับในประเทศไทยนี่ มีกันน้อยครับ ผู้ใดมีนี่ผู้หวงครับหวง เพราะว่าหยัง เพราะว่าพระหลวงปู่นี่ เพิ่นส่ง ออกนอกเบิด มีแต่ อันลูกศิษย์ปู่ที่อยู่เมืองนอกครับคือจังเพิ่นไปมีครอบครัวอยู่เมืองนอกจังซี่ แล้วเพิ่นถูกถูกหวยได้รับโชค เพิ่นก็ อัน บางคนก็บินมาจากเมืองนอกเลยมาหาเซาบางคนก็ส่งไปกับมีคือกันครับ บ่าวหน่องส่งไปสองเทื่อ อยู่เดนมาร์กเทื่อนึงแล้วก็อยู่ อเมริกาเทื่อนึง กว่าพระจะไปถึงครับ เป็นเดือน ส่งไปเป็นเดือนน่ะส่ง อี เอ็ม เอส เด้ อี เอ็ม เอส ไปเป็นเดือนแต่ว่าค่าส่งค่อนข้างจะแพงแน่ เป็นพันน่ะ หลายพันอยู่ค่าส่งแต่ว่า เป็นเดือนครับกว่าจะถึง บางคน เพิ่นมีโอกาสได้มาเที่ยวบ้าน เพิ่นก็มาหาบ่าวหน่อง ก็มี พี่สาวคนหนึ่ง เพิ่นอยู่เมืองนอกแหละ เพิ่นว่าเช่า กับกับบ่าวหน่องเป็นสิบเหรียญเลย เป็นสิบเหรียญครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะเอาไป แจกพี่แจกน้องอยู่เมืองนอกเพิ่นแล้วก็อยู่บ้าน เพิ่นว่าเดี๋ยวคันมาอีกให้บ่าวหน่องหาไว้หลายๆว่าซั่น บ่าวหน่องว่าโอ้จักสิไปหาไสดอกเด้อบาดนี้ <laughs> เพิ่นว่าเดี๋ยวเจอกันเพิ่นว่าเอาอีกแท้แน่นอนว่าซั่นมีสิบเหรียญเอาสิบเหรียญมียี่สิบเหรียญเอายี่สิบเหรียญเลยเพิ่นว่า อ่ะก็จังว่ากันครับอ่ะเห็นกันแล้วเนาะครับเนาะ ไอ้ เลขปฏิทินหลวงปู่ครับผมเว้าหลายก็สิ ความยาว บ่ยาวหรอกครับแปดนาทีทนฟังเอาฟังบ่าวหน่องไปนำเห็นน่ะบ่าวหน่องบ่าวหน่องไปนำก็ยิ้มไปนำหัวเราะไปนำให้คิดซะว่า บ่าวหน่อง มาเฮ็ดให้ชีวิต ด้านอีกอีกด้านหนึ่งกำลังสิ ไอ้หยังล่ะ บอกง่ายๆให้เห็นหน้าบ่าวหน่องแล้วให้มีความสุขครับ ให้เห็นหน้าบ่าวหน่องให้มีความสุขให้มีรอยยิ้มเอา เนาะถือซะว่า บ่าวหน่องมาเฮ็ดให้ ให้ให้มีรอยยิ้ม เอาจังซี่ดีกว่านะครับเนาะใครเห็นตัวจริงบ่าวหน่องก็อาจจะรู้ว่า บ่าวหน่องเป็นคนแบบใดนะครับเนาะเป็นคนเว้าหัวม่วนตามภาษาบ่าวหน่องครับ บ่าวหน่อง เป็นคนมักมักยิ้มมักหัวเราะ เห็นบ่สังเกตเบิ่งเป็นหยังบ่าวหน่องเฮ็ดคลิปไปนำคือจังยิ้มไปนำหัวเราะไปนำบางคนก็อาจจะบ่ชอบ บางคนก็อาจจะชอบมันก็นานาจิตตัง บางคนก็ว่า เว้าไปนำยิ้มไปนำหัวเราะไปนำเหมือนกับ บ่จริงใจ อันนั้นก็สร้างเพิ่นครับแต่ว่าสำหรับคนที่เพิ่น ฮู้ในโตบ่าวหน่องเพิ่นก็สิฮู้ครับว่าบ่าวหน่องเป็นคนแบบใด จังใดก็งวดนี้ครับ ปฏิทินเงินล้านหลวงปู่สวง มอบโชคให้ทุกคนอีกคือเก่าครับผม บ่าวหน่องว่า ทุกงวดละเอา มอบโชคให้ เอฟ ซี ทุกงวดละ สี่หกห้า สี่เก้าห้า ปฏิทินเงินล้านหลวงปู่สวง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนามีเงินใส่ตลอดปีและก็ตลอดไปใช้จ่ายไม่ขาดมือ ขอบุญบารมีหลวงปู่สวง มอบโชคให้ลูกหลาน เอฟ ซี ทุกคนที่เขามาเบิ่งช่องบ่าวหน่อง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาสวัสดีครับ